น้องๆเด็ก หกเก้า พร้อมกันหรือยัง วันนี้พี่จะพาไปดูการลงทะเบียนในระบบ MyTCAS ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงเป็นต้นไป น้องๆเด็ก หกเก้า อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะ ข้อมูลและขั้นตอนทั้งหมดที่ได้รวบรวมมาจากเว็บไซต์ของ MyTCAS โดยตรง ขั้นตอนแรกคือการเข้าสู่ระบบโดยใช้หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก G number หรือหมายเลขพาสปอร์ตค่ะ ขั้นตอนต่อไปการกรอกข้อมูลลงทะเบียน น้องๆจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามแบบฟอร์มที่ขึ้นดังนี้นะคะ ต่อมาการเข้าสู่ระบบ ล็อกอิน น้องๆสามารถเลือกได้เลยว่าจะล็อกอินด้วยอะไร ตามที่น้องๆสะดวกเลยค่ะ ลำดับต่อมาเราจะอยู่ในส่วนของขั้นตอนการยืนยันตัวตน ระบบจะขึ้นเตือนว่าเรายังไม่ได้ยืนยันอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ น้องๆสามารถกดเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อทำรายการยืนยันและรับรหัส โอ ที พี ค่ะ โดยลำดับขั้นตอนต่อไปนี้จะสำคัญมากๆนะคะ คือขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลและอัปโหลดรูปถ่ายของตนเองค่ะ รูปถ่ายนั้นจะต้องเป็นรูปปัจจุบัน หน้าตรง ใส่ชุดสุภาพ และอย่าลืมที่จะตรวจสอบข้อมูลของตนเองอย่างถี่ถ้วนด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปการตรวจสอบข้อมูลการศึกษา หากไม่ถูกต้องน้องๆสามารถกดแก้ไขได้ด้วยตัวเองเลย ต่อมาคือการตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลผลการเรียน แน่นอนว่าในขั้นตอนนี้เอง หากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือข้อมูลไม่ครบถ้วน น้องๆสามารถกดแก้ไขได้เองเช่นกันค่ะ เท่านี้การลงทะเบียนในระบบ MyTCAS ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่พบข้อมูลส่วนตัว น้องๆสามารถกดแจ้งข้อมูลเพิ่มเติม กรอกข้อมูลรายละเอียดตามลำดับขั้นตอนให้ครบถ้วน และอย่าลืมตรวจสอบความเรียบร้อยและความถูกต้องด้วยนะคะ ในส่วนของน้องๆเด็กซิล หรือน้องๆที่เคยลงทะเบียนแล้ว สามารถใช้รหัสเดิมที่เคยลงทะเบียนเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ฝากถึงน้องๆหกเก้า อย่าลืมลงทะเบียนระบบ MyTCAS เพื่อใช้สำหรับการสอบเข้ามหาลัยที่ใฝ่ฝัน คณะที่ชอบ สาขาที่ใช่ ด้วยมือของเรา